นี้ครับ แล้วสาเหตุที่เราพยายามที่จะแก้ 112 สาเหตุที่เราพยายามยื่นในเรื่องของร่างนิรโทษกรรม สาเหตุที่ต่างชาตินะครับ UN อะไรต่างๆนะครับ ประเทศต่างๆ ที่เขาออกในเรื่องของคำตำหนิติเตียนมาถึงประเทศไทยนะครับ เพื่อขอมีการปรับปรุงกฎหมายดังกล่าวเนี่ย มันก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่แน่ชัดคดี 112 เนี่ย
กูยังไม่เคยเห็นหนังสือจาก UN สักฉบับเลย บอกให้มึงแก้ไข 112 กูยังไม่เคยเห็น ต่างชาติ สักคนหนึ่งเขียนจดหมายมาถึงรัฐบาลไทย หรือเขียนจดหมาย มาถึงสภาไทย มาถึงประธานรัฐสภาของประเทศไทย เพื่อให้แก้ไข 112 กูยังไม่เคยเห็นสถานทูตไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษหรือยุโรปประเทศใดเลย ลุกขึ้นมาพูดว่าประเทศไทยควรจะต้องไปนั่งแก้กฎหมาย 112 ไปแก้เลยนะ ฉันไม่เคยเห็น แต่สิ่งนี้โรมรังสิมันต์ หลุดปากพูดสาเหตุที่ก้าวไกลแก้มาตรา 112 และทำกฎหมายนิรโทษกรรมบุคคล ซึ่งโดนคดี 112 มึงหลุดปากออกมาเองนะโรม ประธานกรรมาธิการความมั่นคง คุณจะเป็นประธานความมั่นคงของประเทศนี้ได้ยังไง เป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงของประเทศนี้ได้ยังไง ในเมื่อคุณเนี่ย เสนอกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญในเมื่อคุณเนี่ย บอกว่าพรรคของคุณ ซึ่งคุณเนี่ยมาเป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคง แล้วคุณเนี่ย ไม่รู้เหรอความมั่นคงของประเทศคืออะไร ความมั่นคงของประเทศคืออะไร แต่คุณจะบั่นทอนความมั่นคงของประเทศโดยการเอามาตรา 112 ออกจากหมวดของความมั่นคงอย่างเงี้ยนะ คุณบอกเองว่า UN เขาบอกมา UN เขาสั่งมา UN เขาเสนอมา มึงหลุดปากพูดเองนะโรม มึงหลุดปากพูดเองนะ ทีนี้ฟังดร.มาริกา พี่จะบอกว่า UN ไม่ใช่พ่อมึง อะไรนะ UN ไม่ใช่พ่อ ผู้นำทางจิตวิญญาณของไอ้ไฮเปอร์ลูปเป็นเจ้าของวาทกรรมนี้ นั่นคือทักษิณชินวัตรเคยพูดว่า UN ไม่ใช่พ่อง มึงจำใส่กะโหลกมึงด้วยนะ
จำนวนมากมันก็มีลักษณะแบบนี้ครับ แล้วสาเหตุที่เราพยายามที่จะแก้ 112 สาเหตุที่เราพยายามยื่นในเรื่องของร่างนิรโทษกรรม สาเหตุที่ต่างชาตินะครับ UN อะไรต่างๆนะครับ ประเทศต่างๆที่เขาออก ในเรื่องของคำตำหนิติเตียนมาถึงประเทศไทยนะครับ เพื่อขอมีการปรับปรุงกฎหมายดังกล่าวเนี่ย มันก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่แน่ชัดคดี 112 เนี่ย
แล้วตั๋วปารีสว่าไง
มันก็มีลักษณะแบบนี้ครับ
แล้วตั๋วปารีสว่าไงโรม ตั๋วปารีสว่าไงโรม ตั๋วเครื่องบินปารีสตั๋วปารีสว่ายังไงโรม ตั๋วปารีสว่ายังไง ตั๋วปารีสเนี่ย สนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องมานั่งแก้ 112 อะ ใช่ไม่ใช่ ทุนต่างชาติเกี่ยวข้องและอยู่เบื้องหลัง เกี่ยวกับการที่พวกเธอจะต้องเดินหน้าถอยไม่ได้เนี่ย ใช่หรือไม่ใช่ เอาจริงๆ ไอ้ตั๋วฟรีตั๋วปารีสที่พวกมึงบินไปบินมาแดกฟรีอย่างมีเกียรติเนี่ย ตกลงตั๋วใครเงินใคร และสิ่งหนึ่งที่มึงควรจะต้องจำนะ ประเทศไทยเป็นแผนที่ขาวๆ อยู่บนสหประชาชาติ ซึ่งแผนที่ขาวๆ ที่อยู่บนสหประชาชาติมีอยู่ไม่กี่ประเทศในโลกนี้ แผนที่โลกที่วางไว้บนสหประชาชาติ ถ้าใครเข้าไปเพื่อศึกษาดูงาน คุณจะรู้เลย แผนที่ขาวๆ ที่เป็นรูปขวานทอง อยู่ในแผนที่โลก นั่นน่ะเป็นเพราะอะไรรู้ไหม เป็นเพราะประเทศไทยขาวสะอาดไม่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งคนใด ไม่เป็นเมืองขึ้นของประเทศใด ไม่เป็นเมืองขึ้นของเจ้าพ่อยักษ์ใหญ่ประเทศโลกนี้ แม้แต่ประเทศเดียว นั่นคือเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศไทย นั่นคือความมั่นคงของประเทศไทย และมึงรู้ไหมว่าไอ้แผนที่ขาวๆ ที่สามารถยืนหยัดอยู่บนแผนที่โลกได้ โดยที่ได้รับเกียรติจากสหประชาชาติว่าเป็นประเทศที่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร แปลว่าไม่เคยจะต้องมานั่งส่งส่วยให้กับประเทศอเมริกา ให้กับประเทศอังกฤษ ให้กับประเทศฝรั่งเศส ให้กับประเทศใดๆ เลยเนี่ย นั่นคือประเทศไทย เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่าเกียรติยศของประเทศไทยเท่ากับอเมริกา เกียรติยศของประเทศไทยเท่ากับอังกฤษ เกียรติยศของประเทศไทยเท่ากับทุกๆ ประเทศ และเกียรติยศของประเทศไทยไม่ด้อยไปกว่าประเทศจีน ประเทศรัสเซีย ถึงแม้เราจะเป็นประเทศเล็กๆ นี่คือเกียรติยศ ดังนั้น UN ก็ไม่ใช่พ่อมึง อังกฤษก็ไม่ใช่พ่อกู อเมริกาก็ไม่ใช่พ่อกู ฝรั่งคนใดถ้าเกิดมาทำผิดกฎหมายไทย กูก็จับเข้าคุกประเทศไทยเหมือนกัน มึงไม่จำเป็นจะต้องกราบไหว้ฝรั่งไอ้ควาย